สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการอโรคาวาไรตี้สาระดีๆเพื่อสุขภาพค่ะตอนนี้เป็นตอนพิเศษกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะนั่นก็คืออาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนท่านมาอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
นี่ฮาวสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคนเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบอกว่าต้องมีคู่
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
เหมือนกับพอมีคู่ปุ๊บแล้วมันจะสมบูรณ์
<laughs>
<laughs> อันนี้ถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย
น่าจะ
น่าจะเหรอคะและอย่างนี้คือถ้าหากว่าเราจะเปรียบคำว่าคู่ตรงกับคำว่าหยินหยางอันนี้ถูกต้องด้วยหรือเปล่าคะ
อืม นี่ไอ้หนู
ค่ะ
เรื่องอินหยางนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ
เหรอคะ
เป็น หลักของปรัชญาคนจีนเลยเขายึด้ปฏิบัติมากันเป็นพันพันปีแล้วเขาก็สรุปออกมาว่าสรรพสิ่งหรือว่าสกลสิ่ง
โอ ค่ะ ค่ะ
สกลสิ่งเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยแยกออกเป็นสองอย่าง นะครับเป็นสองอย่างที่ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วไอ้สองอันเนี้ยที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
จะต้องอยู่ด้วยกันด้วย
ต้องอยู่ด้วยกันด้วย
ก็คือ สัญลักษณ์อินหยางของคนจีนเคยเห็นไหม
ที่เป็นวงกลม
วงกลมแล้ว
แล้วก็เป็นอย่างนี้
มีลูกน้ำสองตัว
อ่าค่ะ
กับหัวกับหางกัน
ค่ะ
ตัวหนึ่งขาวตัวหนึ่งดำมั่ง
ค่ะ
ตัวหนึ่งดำมั่งตัวหนึ่งแดงมั่งอะไรเห็นไหม
ค่ะ
ไม่เหมือนกันเลยแต่ก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยแม้แต่อาหาร
อ
ก็ต้อืงมีอินกับมีอินกับหยาง
ม มีอ๋อภาษาจีนเป็น
อินกับหยาง
อิน หยางค่ะ
หยางเนี่ยจะเป็นร้อน
ค่ะ
และอินเนี่ยจะเป็นของเย็น
ค่ะ
อาหารเนี่ยก็แบ่งว่าสำแดงร้อนกับสำแดงเย็นอย่างที่อาจารย์วิโรจน์เนี่ยก็จะต้องดูตัวเองแหละนะครับว่าถ้าเผื่อร่างกายของเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ร้อนกับเย็นมันสมดุลกัน
ค่ะ
ฉันก็จะสบายเนาะไว้ถ่ายละครเนี่ยโอ้ใสปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบวันไหนนี่ร้อนกับเย็นมันเสียสมดุล
โอ้ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ร้อนไปมั่งละเย็นไปมั่งเคยครั้งในใจว่าไปเล่นงิ้วนะ
ค่ะ
แล้วเย็นไปอ่ะ คือช่วงนั้นฉันกินอาหารได้ดับร้อนนะดับร้อนในเยอะเกินไปไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเย็นอ่ะพอเดินออกเวทีไปเนี่ยร้องงิ้วไม่ออกเลยพลังมันไม่มา
โอ้
อย่าลืมนะ
ค่ะ
ความร้อนนี่ก็ต้องสำคัญนะ
ค่ะ
พลังต่างๆมันมาจากความร้อนนะ
ค่ะ
ถ้ามันร้อนไปก็ต้องดับร้อนยังคนจีนยังฉลาดมากสำหรับอาหารนะ
ค่ะ
ก็ยังมีอยู่ตรงกลางที่สำแดงอุ่นๆและเห็ดนี่แหละอยู่ตรงอุ่นๆ
อ๋อ
นึกออกไหมนึกออกไหม
ค่ะ
เห็ดต้องอุ่นๆเพราะฉะนั้นน่ะเราจึงกินได้ไม่ค่อยไม่มีจะทำให้เราร้อนในก็ไม่จะทำให้เราอะไรก็ไม่ก็คือนี่แหละเห็ด
ค่ะ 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 แล้วอย่างนี้พอด้วยความที่พอเขาเป็นร้อนและเป็นเย็น เป็นอุ่นๆเนี่ยแล้วเขาจะช่วยทำให้เราสมดุลได้ด้วยไหมคะ
อุ่นๆเขาอยู่อุ่นๆตรงกลาง ได้นะครับพอเขาอุ่นๆเข้าไปใช่ไหมฮะเขาก็ไม่ไปเสริมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ได้ด้วยอืม อ๋อค่ะ
เขาก็ไม่ ลำเอียงนอกจากว่าอุ่นๆแล้วเขายังช่วยล้างพิษไงอย่างที่
ค่ะ อ๋อ
อาจารย์พูดดูหลายๆครั้งแล้วเขาก็ช่วยล้างพิษไปไอ้พิษเนี่ยบางทีเนี่ยตัวนั้นแหละคือตัวร้อนใน
ค่ะ ค่ะ ก็ขับออกไปเสียอย่างงี้อืม
ขับออกไปซะเพราะเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวพิษมันไปแล้วใช่ไหมคะแล้วตัวเขาก็อุ่นๆเขาก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเสร็จปุ๊บเราก็สมดุลทันที
ค่ะ โอ้
เห็นไหม
จริงๆแล้วมันดูเป็นหลักการง่ายๆมากๆเลยนะคะ
ง่ายๆมากๆแต่คนจีนรู้อะแล้วรู้มาใช่เพิ่งรู้วันที่สองเมื่อวานวันนี้ไม่ใช่นะเขารู้มาเป็นพันปีอย่างเงี้ยโอ้
ค่ะ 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 โอ้โฮ นี่แหละค่ะนะคะต้องตัวจริงนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์วิโรจน์ตั้งวานิชค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านวัฒนธรรมจีนนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับเชียร์ครับ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะถ้าอยากจะทราบเรื่องราวของสุขภาพดีๆการดูแลตัวเองแบบวิถีธรรมชาตินะคะก็ต้องติดตามค่ะกับรายการอโรคาวาไรตี้ในครั้งต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะฟ้ารุ่นรุ่งและอาจารย์วิโรจน์ค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจียน